สวัสดีค่ะเพื่อนๆจากทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะ วันนี้ Mali Love Tarot Channel นะคะ ดูจะเป็นภาพแปลกๆนั่นก็คือ ถ้าเป็นภาพแบบนี้แสดงว่ามารีอยู่นอกสถานที่นะคะ แต่มารีก็คิดถึงทุกคนเลยมารีก็เลยต้องมาทำคลิปให้นะ วันนี้มีคลิปนะคะที่ มีหัวข้อที่มีชื่อว่านะคะ แต่ก่อนหน้านี้เขาคิดยังไงกับคุณค่ะ แล้วตอนนี้ล่ะเขาแบบ คิดยังไงกับ คุณนะคะ แบบเขาคิดยังไงกับเรานะ ในตอนนี้กับก่อนหน้านี้นะคะ มันมีการแบบเปลี่ยนแปลงไหมนะคะนะ เป็น timeless นะคะ ดูเวลาไหนก็ได้เนาะ มี3สัญลักษณ์ให้เลือกกำไลหิน3แบบนี้นะคะ ถ้าคนที่ชอบแบบไหนก็เลือกได้ตามชอบใจเลย แต่ก่อนนี้เขาคิดยังไงกับเรานะคะ แล้วตอนนี้เขาคิดยังไงกับเราค่ะ โอเค วันนี้จะไปเริ่มอ่านเลยนะ นี่สำหรับของคนที่เลือกกองที่1ชุดที่1นะคะ แต่ก่อนหน้านี้เขาคิดยังไงกับเรานะ เดี๋ยวเรามาดูคำใบ้สี คนคนนี้นะคะ คิดกับเรายังไงกับเรานะ ก่อนหน้านี้ อ๋อ แต่ก่อนนี้นะคะ คุณกับเขาเหมือนกับว่า จะเคย แยกย้ายจากกันไปแล้วนะคะ คุณถามถึง คนรักเก่าของคุณนะคะ คนที่เคยแยกย้ายไปนะคะ ตอนนี้ก็คืออาจจะอยู่คนละทิศละทางก็ได้นะคะ คนนี้เนาะ ก่อนหน้านี้เขาไปแล้วนะคะ ดูเหมือนเขาไปเลือกคนใหม่เนาะ แต่ก่อนหน้านี้นะคะ แต่ก่อนหน้านี้เขาไปนะคะ เขาไปเลือกคนใหม่ เขาไปเลือกสิ่งใหม่ๆนะคะ อาจจะเป็นงานใหม่ หรือมันมีการแยกจากกันนะคะ มีการตัดใจจากกันนะ ก่อนหน้านี้นะคะ หรือบางท่านนะคะ ก็คืออาจจะมีการแยกย้ายกันไปทำงานที่ต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะ มีแล้วเขาคิดยังไงกับเรานะคะ เขาคิดว่าเราตัดใจจากเขาได้แล้วค่ะ เขาคิดว่า เราตัดใจจากเขาได้แล้ว แล้วเราก็คงจะมีคนใหม่แล้วแหละ แล้วเราก็คงแบบจะเริ่มต้นใหม่กับใครไปแล้วนะคะ เพราะก่อนหน้านี้รู้สึกว่า สถานการณ์มันเหมือนกับว่าคุณกับเขานะคะ มีการแยกย้ายกันเนาะ อย่างที่มารีบอกมีการตัดใจแล้วก็แยกย้ายกัน เขาก็เลยคิดว่าคุณน่ะ สามารถที่จะตัดใจจากเขาได้แล้ว แล้วก็คุณก็คงจะไปเริ่มต้นใหม่ เห็นไหมคะ คุณก็คงจะไปเริ่มต้นใหม่ กับคนอื่นแล้วแหละอะไรเงี้ย จะถามว่าเขามีความหวังไว้เขาก็รู้สึกว่าเขามีความหวังอยู่นะคะเขาแบบว่า เขามีความ เป็นห่วงเป็นใยแล้วก็สอดส่องคุณอยู่นะคะว่าเอ๊ะแล้วคุณแบบ ตัดใจจากเขาได้จริงไหมมีคนที่แบบมาคอย มีแฟนใหม่หรือยังประมาณนั้นแหละนะคะ แต่เขาส่องดูแล้วดูเหมือนว่าคุณจะมีการเริ่มต้นใหม่แล้วด้วยนะคะคุณถามถึงคนเก่าที่เคยแยกกันไปแล้วนะคะแล้วก็ เขารู้สึกว่าคุณน่ะ ก็คงไปกับคนใหม่แล้วแหละไปมีการเริ่มต้นใหม่มีชีวิตใหม่แล้วนะคะคุณอยู่ที่ไกลๆนะคะ ก็คงทำได้แค่ส่องก็คงจะไม่สามารถที่จะติดต่อสื่อสารกับคุณได้นะคะนี่ก็คือก่อนหน้านี้นะ แต่ก่อนหน้านี้นะคะอะไรจะปัจจุบันนี้ล่ะ แล้วปัจจุบันวันนี้เดี๋ยวนี้ล่ะ ปัจจุบันวันนี้เดี๋ยวนี้ก็มีการ ก็ยังไม่ได้พบเจอกันนะคะคุณกับเขาก็เป็นเพียงแค่ความฝันนะคะเขาก็มีการ คิดถึงคุณปัจจุบันเนี้ยเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะแต่มันเป็นเพียงในความฝันแค่นั้นนะคะเขาไม่กล้าที่จะติดต่อสื่อสารคุณนะคะ แล้วมีความรู้สึกยังไงอีกนะคะ ความรู้สึกของเขาอยากกลับมาหาเรานะคะเขายังมีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกดีๆกับเราอยู่นะคะความรู้สึกดีๆกับเรา มันเป็นอะไรที่แบบว่า เขาไม่สามารถไปที่อื่นได้นะมันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ บุญกรรมที่ทำมา บุญกรรมที่ทำมานะคะอาจจะแบบภาพโปนิดนึง เป็นเหมือนกับว่าบุญเป็นบุญเป็นกรรมที่ทำมาอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเราอาจจะเคยมีบุตรด้วยกันนะคะทำให้เขายังมีความรู้สึกว่าคิดถึงเราอยู่นะคะมีความรู้สึกคิดถึงเราอยู่นะคะ ยังความรู้สึกของเขายังไปไหนจากเราไม่ได้นะคะมันยังติดอยู่ในหัวมันยังมีเหมือนสารสัมพันธ์หรือสายเลือดที่ติดอยู่หรือบางคนก็จะถ้าไม่ได้มีบุตรด้วยกันก็จะมีแบบเหมือนแบบ เราเคยทำบุญร่วมกันมา บุญกรรมเคยทำมาทีนี้มันเหมือนมันยังไม่หลุดจากกันนะคะ ยังเหมือนตัดไม่ขาดอ่ะ เขาก็ยังตัดคุณไม่ขาดนะคะ ยังคิดถึงคุณอยู่ แต่เขาไม่ทำอะไรหรอกค่ะเขาทำอะไรไม่ได้นะคะเขาก็จะอยู่ของเขานะคะ ถามว่าในปัจจุบันนะคะความคิดของเขาน่ะก็ยังคุณก็ยังอยู่วนเวียนอยู่ในหัวของเขาอยู่นะคะมันเป็นเหมือนแบบ ถ้าจะบอกโอ้ยอย่างกับเจ้ากรรมนายเวรอะไรประมาณนี้นะแต่ก็คงไม่ได้แบบขนาดนั้นหรอกมันเลยก็จะบอกว่าคือเหมือนเราเคยทำบุญร่วมกันมาอะไรอย่างนี้นะคะแล้วทีเนี้ยเหมือนทำบุญทำกรรมร่วมกันมาแล้วทีนี้น่ะมันยังไม่หลุดจากกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเราก็ต้องทำบุญให้เขาด้วยนะคะเหมือนทางเรานี่แหละถ้าเราอยากจะช่วยเขานะคะให้เขาหลุดจากเราไปนะคะเราก็ควรที่จะแบบเวลาที่เราทำบุญนะคะเราก็ขอพรนะคะขอให้เขาไปมีความสุขแล้วก็ขอให้เขาไปมีชีวิตใหม่นะคะเพราะว่าดูเหมือนว่าเรานะพบมีคนใหม่มาคอยดูแลเยียวยาจิตใจแล้วนะคะเรามีคนใหม่แล้วเราเริ่มต้นใหม่ไปแล้วนะคะส่วนเขานะคะเขายังติดอยู่กับเราอยู่นะคะเขายังมีความแบบอยากดูแลเราแต่ว่าทำอะไรไม่ได้ยังมีความที่แบบหัวเขาหรือว่าเขาน่ะก็ยังแบบมาคอยวนเวียนกับเราอยู่นะคะซึ่ง จริงๆถ้าตัดกันแล้วถ้าเรามีคนใหม่ไปแล้วเราก็ควรที่จะตัดคนเก่าให้ขาดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วน่ะเราก็ควรที่จะแบบเหมือนทำบุญเวลาทำบุญก็อุทิศส่วนกุศลจะบอกว่าไง ขอพรนะคะขอพรให้เขานะคะไปมีความสุขแล้วก็ ขอให้เขานะคะคือไปมีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นนะคะขอให้จากกันด้วยดีแบบนี้นะคะนะ แล้วเขาจะแนะนำอะไรคะ ขอ Oracle แนะนำค่ะ กำลังจะมีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะตอนนี้เนาะ นี่แล้วก็สถานการณ์ทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นนะคุณไม่ต้องเครียดนะคะทำเหมือนที่มารีบอกนะคะ จะช่วยได้นะ ไม่ต้องกังวลเห็นไหมเหมือนกับที่มารีบอกเลยแล้วก็ Oracle แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณก็ออกมาแนะนำคุณแล้วนะคะบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีความสุขเข้ามาคุณไม่ต้องกังวลนะคะสถานการณ์ทุกอย่างมันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะคุณไม่ต้องกังวลไปทำเหมือนที่มารีบอกนะคะเราก็ทำได้นะคะว่าอธิษฐานขอพรนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือนะคะจากคุณพ่อคุณแม่หรือจากอะไรใดๆก็ตามที่คุณนับถือนะคะหรือเพียงแค่คิดก็ได้นะคะคิดว่าขอให้เขานะคะไปมีชีวิตที่ดีนะคะนะก็ขอให้เขาไปมีชีวิตที่ดีขอให้สามารถแยกย้ายจากกันได้อย่าง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขอให้จากกันด้วยดีอะไรประมาณอย่างนี้นะคะนะโอเคสำหรับกองที่1ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะคะอย่าลืมกด Subscribe และแชร์ให้กับ Mali Love Tarot ด้วยค่ะแล้วก็มารีมีปุ่ม Super Thanks แล้วปุ่มขอบคุณแล้วนะคะสามารถกดได้ตามสะดวกเลยนะคะ สามารถกดได้ตามที่สะดวกเลย เราจะไปต่อกับคนกองที่2ค่ะ แต่ก่อนหน้านี้นะคะ เรามาดูคำใบ้กัน แต่ก่อนหน้านี้นะคะ เขาคิดยังไงกับเรานะคะ แต่ก่อนนี้เขาคิดยังไงกับเรา สวัสดีเป็นแฟนชาวสปป.ลาวด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะเขาค้นพบแล้วนะคะ ว่าคุณนี่แหละคือคนที่ใช่หลังจากที่มีการตามหากันมาแสนนานนะคะ เขาจะเป็นคนที่มีสเปคนะคะ มีสเปคแล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเขามีสเปคไว้นะคะ ว่าเขาต้องการคนแบบนี้แหละอะไรอย่างนี้นะคะ หรือเป็นคนที่เขาคิดว่าคนแบบไหนที่เขาอยากที่จะนำมาเอามาเป็นแฟนนะคะ มีคนแบบไหนที่แบบว่าจะเข้าใจเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เขาก็ค้นพบแล้วว่าคุณนี่แหละคือคนที่เข้าใจเขา แล้วก็คุณเป็นคนที่ คนนี้แหละที่ฉัน ตามหามาแสนนานเลย ออกแนวหวานๆออกแนวหวานๆใครเนาะ <laughs> ออนซอน ออนซอนหลาย โอเค สายตาที่มองมาเป็นสายตาที่อบอุ่นนะคะ ผู้ชายหรือผู้หญิงคนนี้นะคะ เป็นคนที่แบบสายตาแบบพิฆาตมากนะคะ โอเค แล้วแต่ก่อนหน้านี้นะคะ เขามีความรู้สึก คิดยังไงอะไรกับเรานะคะ แหม แต่ก่อนเนี้ยเขาก็ เต็มมากเลยนะคะ มีอะไรให้หมดเลยนะคะ เขาเติมเต็มคุณมากนะคะ เขาคิดว่าคุณเป็นคนในครอบครัวนะคะ เป็นคนที่ใช่นะคะ แล้วก็เป็นคนที่อยู่ในครอบครัวของเขานะคะ มีอะไรก็คือคุยกันพูดจาสื่อสารกันได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วก็คือแบบไฟลุกมาก คนนี้แหละคือคนที่ใช่ ฉันตัดสินใจแล้วนะคะ ว่าจะเป็นคนคนนี้ที่จะแต่งงานกันนะคะ พาไปหาพ่อแม่นะคะ ชวนกันพาไปหาพ่อแม่นะคะ ชวนไปพบพ่อแม่นะคะ แล้วก็ทำอะไรเนี่ยทำรวดเร็วมากเลย ตัดสินใจอย่างแบบ เฉียบขาดนะคะ ว่าแบบคนนี้แหละนะคะ คนที่รักนะคะ รักที่สุดเลย เพราะ10เหรียญมานี่คือรักแบบครอบครัว รักแบบไม่มีเงื่อนไขนะคะ คนนี้คือคนที่ใช่นะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็คือ มุ่งมาที่คุณคนเดียวนะคะ เป็นคนค่อนข้างเด็ดขาดนะคะ เป็นคนฉลาด เขาคิดว่าคุณน่ะ เข้ากับเขาได้ทุกอย่าง คุณเป็นคนที่ครบด้วยนะคะ คือทั้งการงาน การพูดการจานะคะ การสื่อสาร การ ความคิดความฉลาดอะไรอย่างเงี้ย คือเพราะว่าคนนี้เขาตั้งสเปคไว้ไง เขาตั้งสเปคไว้แบบคนที่มีฐานะการงานที่ดีนะคะ มีครอบครัวที่ดี มีครอบครัวที่แบบอบอุ่น มีทั้งแบบการเป็นคนที่ครบเนี่ย เงินก็มีนะคะ ฐานะดีนะคะ มีเงินใช้นะคะ เหลือกินเหลือเก็บนะคะ แล้วก็มี ไฟในการทำงาน ทำงานเก่งนะคะ พูดจาสื่อสารเฉลียวฉลาดนะคะ กล้าคิดกล้าตัดสินใจ มีภาวะผู้นำ นี่คือแบบว่า นี่สเปคของเขานะคะ แล้วคุณเนี่ยคือเป็นแบบอะไรอย่างนั้นเลยนะคะ เขาคิดว่าคนที่ใช่นะคะ แหม แล้วบัดเดี๋ยวนี้ล่ะ แล้วตอนนี้ล่ะคะ ตอนนี้คิดยังไงนะคะ ความคิดของเขา เดี๋ยวนะคะ ไพ่ใหญ่ มือมานี้แบบเล็ก แล้วตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็ไม่ธรรมดานะคะ ตอนนี้ก็ไม่ธรรมดานะคะ เหมือนกับว่าตอนนี้กำลังรออยู่ว่ารอให้ถึงวันที่ไฟมันจะลุกนะคะ ตอนนี้ค่อยๆซอฟตอนเมื่อแต่ก่อนหน้านี้เป็นเพียงการเริ่มต้นนะคะ แล้วตอนนี้รู้สึกว่าคุณมีพลังของความรักพลังพุ่งชนก็หากันค่อนข้างมากนะคะ มีการแบบรอที่จะพบจะเจอกัน รอที่จะมีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้งขึ้นนะคะ แต่ก่อนอาจจะแบบยังไม่ได้เคยลึกซึ้งไง แต่ตอนนี้รู้สึกว่าต้องการที่จะมีความสัมพันธ์ที่แบบลึกซึ้งมากขึ้นนะคะ ดูขาชิดขาเลยนะคะ แขนชิดแขนนะคะ โอเค มันจะเป็น มีความเติบโตขึ้นนะคะ แต่ก่อนอาจจะเป็นความรักที่แบบว่า ยังไม่ได้มีแบบไฟลุก 18 บวกอะไรเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีความคิดเรื่อง 18 บวกขึ้นมาแล้วนะคะ อยากใกล้ชิดกันมากขึ้นไง อยากแต่งงานนะคนนี้ ตอนนี้รู้สึกว่าอยากแต่งงานแต่ยังไม่พร้อมเรื่องเงินก็ได้นะคะ ก็เลยต้องคุยกันไปก่อน เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่สวยมากนะคะ ตอนนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรที่ไหนยังไงนะคะ เขาก็จะตามติดชีวิตคุณนะคะ ณ ขณะนี้นะคะ เขามีความแบบว่าหึงหวงคุณมาก เพราะว่าคุณเป็นคนที่สวย ยิ่ง โอเคแบบว่าคุณยิ่งโตขึ้นมายิ่งสวยอ่ะ ยิ่งโตยิ่งสวย เอาสิเจยิ่งแบบอายุมากขึ้นน่ะ คุณยิ่งสวย แต่ก่อนน่ะ คุณอาจจะเป็นแบบใสๆเด็กๆไง นี่คือโอเคแบบตอนนี้คุณเหมือนเป็นสาวเต็มที่ หรือว่าเป็นสาวเต็มกายหรือว่า เป็นผู้ชายที่แบบว่าเหมือนโตขึ้นมาคุณแบบคบกันค่อนข้างที่จะเป็นระยะเวลานานนะคะมากกว่า1 ปีแล้วทีเนี้ยเหมือนแบบยิ่งเวลาผ่านไปอ่ะมันยิ่งทำให้รู้สึกแบบมีความรักมีความหวงแหนกันมากขึ้นนะคะคุณยิ่งแบบดูดีขึ้นทุกวันทุกวันนะคะอะไรจะปานนั้นแต่ความรักอ่ะก็เพิ่มมากขึ้นทุกวันนะคะเนี่ยเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นนะคะอันนี้มันเป็นอะไรที่แบบว่าเขามีความแบบวิตกกังวลกลัวมีคนมาแย่งนะคะเนี่ย มีความหวงมีความหวง มีความหวงแบบคิดมากตามจีบตามง้อยังไงแบบคุณอยู่ที่ไหนอะไรยังไงอ่ะคือเขาก็จะตามนะคะตามกลัวคนอื่นมาแย่งอะไรประมาณนี้นะคะก็มีความแบบ ยิ่งโตยิ่งสวย นะคะ ดูสิคะ คุณสามารถควบคุมก็คือเขาไม่เคยอ่อนให้ใครอ่ะเขาอ่อนให้คุณด้วยนะคะเนี่ยแบบ ราชินีเหรียญนะคะราชินีเหรียญเนี่ย เป็นราชินีเหรียญที่น่ารักเห็นไหมคะมีความเป็นธรรมชาติด้วย สวยขึ้นมาแบบพอโตขึ้นมาแล้วสวยสวยแบบธรรมชาตินะคะไม่ได้แบบว่า เติมแต่งอะไรมากมายคุณก็ดูสวยนะคะดูความมีความใกล้ชิดธรรมชาติมีความเป็นตัวของตัวเองนะคะนั่นมันแบบดึงดูดเขามากๆเลยนะคะตอนนี้เขายิ่งรักยิ่งหลงคุณมากยิ่งขึ้นนะคะเขาคิดว่าคุณเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยยังสวยระดับนี้ละตอนนี้ยิ่งแบบโอ้ย เพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ ตุ๊บตาตุ๊บตามากขึ้นนะคะดูเซ็กซี่แพรวๆนะคะ อ่ะโอเคมีความมั่นคงมั่งคั่งเพิ่มขึ้นด้วยนะคะเอาแล้วเขาอยากจะแนะนำอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องใดๆทั้งสิ้นนะคะความสัมพันธ์ของคุณเดินหน้าไปในทางที่ดีนะคะ Forgiveness Forgiveness ก็คือการให้อภัยเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันทั้งคู่ก็คือมีการให้อภัยซึ่งกันและกันไม่ว่าจะมีอะไรที่ผ่านมาเขาผ่านมาในชีวิตนะคะตอนนี้อาจจะมีการ เปลี่ยนผ่านพลังงานอะไรบางอย่างนะคะจากอดีตจนถึงปัจจุบันมันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยGraceful solution นะคะ มันมี คือมันดีมากๆอยู่แล้วนะคะ มันจะเปลี่ยนไป มันกำลังจะก้าวไปสู่อีก step หนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่า คือ ความสัมพันธ์ของคุณนะมันเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ step step ทีละ step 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 นะคะเหมือนคุณกับเขาก็เป็นคู่กันอยู่แล้วนะคะไม่ต้องกังวลไปนะคะโอเคขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะสำหรับคุณกองที่2ค่ะ แล้ว เราจะไปต่อกันคุณกองที่3นะคะ กด Subscribe ไลค์แชร์ให้กับ Mali Love Tarot ด้วยนะคะเพื่อเป็นการ ให้กำลังใจมารีเนาะแล้วก็มีปุ่ม Super Thanks แล้วนะ มีปุ่มขอบคุณแล้วนะคะขอบคุณกดปุ่มขอบคุณได้ตามที่สะดวกเลยนะคะ แล้วก็ นี่เป็น กลุ่มที่3เรามาดูคำใบ้ของคนกลุ่มที่3กันค่ะ แต่ก่อนเนี้ยเขาคิดยังไงกับคุณนะแต่ก่อนหน้านี้นะคะ เขาคิดว่าคุณน่ะ กำลังอยู่ในช่วงการเปลี่ยนแปลงตัวเองกำลังแบบว่ามีการพัฒนาตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องร่างกายรูปร่างหน้าตาสติปัญญาทุกอย่างนะคะ คุณกำลังอยู่ในช่วงที่แบบว่าเปลี่ยนแปลงการตกแต่งการแต่งกายอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะมันจะอยู่ในช่วงที่แบบว่า รู้สึกว่าคุณมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงนะอะไรเงี้ย เหมือนคุณอยู่ในช่วงที่กำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ แต่ก่อนหน้านี้เนาะ คิดว่าคุณกำลัง อยู่ในช่วงที่กำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองนี่แหละ ไปต่อ คุณกำลังฝึกฝนนะคะ เขาคิดว่าคุณกำลังฝึกเกี่ยวกับการ พูดการงานของคุณนะคะ เนี่ยคุณกำลังมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เขาคิดว่าคุณน่ะเปลี่ยนแปลงนะคะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะกำลังอยู่ในช่วงการที่จะเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตานะคะบางคนอาจจะไปศัลยกรรมก็ได้นะคะเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเลยนะคะจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ เหมือนเขาแต่ก่อนนะเขาคิดว่าเอ๊ะคุณรู้สึกว่าคุณมีอะไรที่แบบเปลี่ยนไปนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เปลี่ยนไปในทางที่ดีนะคะเพราะว่ามันจะเป็นการที่คุณมีการปรับปรุงและก็พัฒนาตัวเองให้เพิ่มมากขึ้นเหมือนกับว่าคุณเหมือนเขาคิดว่าคุณพยายามที่จะ ทำตัวคล้ายๆว่าปรับบุคลิกขึ้นมาอีก step หนึ่งอะไรเงี้ยเพื่อให้เทียบเท่ากับเขานะคะเหมือนกับว่าเขาอาจจะเป็นคนที่อีกสไตล์หนึ่งหรือว่าอาจจะเป็นในระดับ คนอีกคนที่จะเป็นแบบว่าสไตล์การแต่งกายที่เป็นแบบค่อนข้างเนี้ยบเขาก็เลยแบบเปลี่ยนตัวเองนะคะมาเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างเนียบๆเหมือนคุณนะคะเนี่ยเขาเปลี่ยนตัวเองเขากำลังอยู่ในช่วงที่เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานนะคะ เปลี่ยนงานใหม่ก็ได้นะคะเป็นช่วงที่เขากำลังโยกย้ายเปลี่ยนงานใหม่นะคะไปอีกที่หนึ่งนะคะซึ่งมันแตกต่างจากเดิมมากๆเลยนะคะ เหมือนความคิดของเขาเป็นโดยทั่วๆไปนะ แล้วตอนนี้นะคะเขามีความคิดยังไงกับเราบ้างนะคะ มันมีความคิดที่เหมือนว่า มันมีเหมือนทางเลือกหรือการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ เหมือนเขาคิดว่าคุณ พอคุณอันนี้แล้วคุณเหมือนคุณจะไปจากเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่จริงๆแล้วคู่นี้เหมือนไม่ได้มาถามถึงคนรักเลยนะคะ เหมือนมันมีการหันหลังเหมือนมีการหันหลังให้กันนะคะเห็นไหมคะว่ามันมีการแยกกันอยู่ระหว่างสองคนนี้นะคะ มันมีการตัดสินใจนะคะมันคุณนะตัดสินใจที่จะไปจากเขานะคะ ขออีกหนึ่งใบ คุณสองคนแยกกันไปแล้วนะคะ มันตัดสินใจเด็ดขาดเลยเพราะดาบขึ้นมาเต็มเลยนะคะ นี่ก็ดาบนี่ก็ดาบไปหมดแล้วนะคะเหมือนณขณะนี้ตอนนี้นะคะคุณตัดสินใจเด็ดขาดแล้วที่จะไปจากเขานะคะ แต่ก่อนมันมีการประนีประนอมกันขึ้นมาหรือว่าบางทีอ่ะคุณก็เหมือนเปลี่ยนแปลงตัวเองนั่นแหละ อาจจะแบบว่าเคยรักก็อาจจะไม่รักนะคะหรือว่าแต่ก่อนเคยเป็นคนพูดจาเก่งพูดจาดีนะคะ แต่ว่าก็ เปลี่ยนมาเป็นนิ่งๆไม่พูดไม่คุยอะไรกับเขานะคะ เปลี่ยนไปนะคะแล้วทีเนี้ยณปัจจุบันนี้นะคะก็คิดว่าคุณอยาก เขาคิดว่าคุณชอบที่จะอยู่ห่างๆจากเขามากกว่าคุณคงตัดใจจากเขาได้แล้วนะคะ เขาคิดว่าคุณตัดใจจากเขาได้แล้วนะคะ คุณทั้งคู่อาจจะแยกกันแล้วนั่นแหละแยกกันอยู่คนละที่คนละทางนะคะ หรืออาจจะเคยมีเรื่องมีราวอะไรกันขึ้นมาแล้วก็ตอนนี้ก็คือแบบ คุณน่ะ คงจะตัดใจจากเขาได้แล้วแหละความคิดเขาณขณะนี้นะคะ อบันดันนะคะ แต่การแยกกันอยู่นี้นะคะออราเคิลออกมาบอกว่า มันเป็นสิ่งที่ดีเลยค่ะ มันดีกว่า จะ get more information นะคะ เขาบอกว่าให้หาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะอย่าเชื่อมารีนะคะ เขาบอก <laughs> กำลังจะมีความมั่นคงมั่นคงเข้ามานะคะการที่เราจะ ความสัมพันธ์นะคะต่างฝ่ายต่างไปต่างคนต่างแยกทางนะคะก็ ให้ หาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะในบางท่านอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินทรัพย์สมบัติหรือว่าอะไรต่างๆนะคะนะที่เคยซื้อร่วมกันนะคะหรือว่า ทางด้านเอกสารอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือ ให้มีการพูดคุยตกลงกันนะคะว่าจะแยกกันหรือว่าจะอยู่ด้วยกันนะคะตัดสินใจแล้วก็ให้มีการประนีประนอมกันนะคะ คือการ compromise นี่เป็นการประนีประนอมที่ทั้งสองฝ่ายนะคะ ก็คือได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ ไม่มีใครเสียเปรียบ ไม่มีใครได้เปรียบนะคะคำว่า compromise หรือว่าคำว่าประนีประนอมนะคะนะ โอเค หวังว่าคงจะโชคดีแล้วก็มีความสุขนะคะ แล้วก็หาทางออกได้นะคะนะมารีขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคุณกองที่ 3 แล้วก็ ทุกคนเลยนะคะ กด Subscribe ไลค์แชร์นะคะ หรือว่ากดปุ่มขอบคุณตามที่สะดวกเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้มาริทำคลิปถัดๆไปนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ